สวัสดีครับพบกับเพจรถมือสองสภาพดีเช่นเคยครับ วันนี้รถยังอยู่นะครับสามคันเป็นอัลติส หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ทั้งสามคันเลยนะครับ คันนี้สามคันนี้เครื่องเกียร์ จะเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด อี เกียร์ออโต้นะฮะขั้นบันได เอ บี เอส ดิสสี่ล้อถุงลมนิรภัยสองใบนะครับซ้ายขวา รถโดยรวมสวยนะครับพร้อมใช้งานไม่ต้องซ่อมอะไรนะครับ ทางเราดำเนินการดูแลให้เสร็จภาษีเต็มทั้งทั้งสามคันนะครับภาษีหกเจ็ดทั้งสามคันเลย ตอนนี้เรามีบริการส่งโดยรถสไลด์นะครับทั่วประเทศนะครับ ติดต่อคุณวรินทร์เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ไม่มีเบอร์อื่นนะครับเราไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ มีลูกค้าบางคน กลัวเรื่องมิจฉาชีพครับเราส่งมาแล้ว หลายสิบคันนะครับ เราจะส่งด้วยรถสไลด์นะครับถ้าลูกค้าพร้อมเราจะเก็บมัดจำนะครับไม่ต้องกลัวเรื่อง เราจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ เรามีตัวตนจริงนะครับ หน้าเพจจริง ก่อนตัดสินใจซื้อปรึกษาครอบครัวนะครับให้ดีให้เรียบร้อยก่อน ก่อนจะโอนจองโอนมัดจำนะครับ รถพร้อมใช้งานทั้งสามคันนะครับ ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วเดินทางไกลสบายเลย ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับใคร ซื้อกับทางเราเราจะส่งโดยรถสไลด์เราจะมี ค่า รถสไลด์ช่วยในส่วนหนึ่งนะครับ รถอยู่อำเภอปากท่อราชบุรีนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับเติมน้ำมันอย่างเดียว พร้อมใช้งานทางไกลสบายครับ ถ้าคิดว่าคิดว่าทางเพจเราเป็นมิจฉาชีพ ไม่ต้องโอนจองนะครับ เพราะเพจอื่นเขาจะ โอนเต็มจำนวนนะครับแต่ของเราแค่ โอนมัดจำส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ พร้อมใช้งานทั้งสามคันครับอยู่อำเภอปากท่อราชบุรีนะครับ ติดต่อคุณวรินทร์นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ หรือ add ไลน์นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ฝากกดถูกใจ ติดตามเพจเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ